มาดูเจ้าหกล้อเฮียบพี่น้องนี่ หกล้อเฮียบก็มาเหมือนกันนะ หกล้อเฮียบบอกว่าใส่หกตักพอครับ หกตักนี่ผมก็ไม่ไหวแล้ว ออกไหวบ่หกตักนี่ไหวบ่เนาะรถเฮียบนี่ เกาด้านบนหน่อยไปลูกพี่ ไหวบ่ไหวบ่ โอ้ รอบนี้ไหวครับรอบนี้ออกตัวไหวนะ โอ้ สบายเลยรถเฮียบอ่ะ มา ต่อกันอีกคันพี่น้อง ทีมงานเดียวกัน หกล้อเขาวิ่งประมาณสี่คันนะวันนี้ ใส่แค่หกตักนี่ก็ ขึ้นบ่อแทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะหกล้อพี่น้อง มันอยู่ในระยะทางตรงที่เป็นมอชันๆอยู่ครับช่วงนี้ มันยังไม่ลดยังไม่มีกำลังส่งนะ พอเดี๋ยวถ้าลงไปลึกๆก็จะมีแรงส่งขึ้นมาไปลูกพี่ ว่าแรงดีอยู่นี่ หกล้อบอกใส่ดินแรงจังว่างั้น นี่ครับเราก็ตักถอยหลังแล้วก็ <coughs> ตักถอยหลังลงมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ ให้แมคโครเราเนี่ยอยู่ด้านสูงกว่ารถบรรทุกนะ ตักมันจะตักง่ายมันก็มองเห็นด้วยก็ไม่เปลืองน้ำมัน แต่ตักบนตักล่างก็ตักได้หมดนะครับ แล้วแต่วางแผนเอาพี่น้อง